วันนี้ทั่วประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะในช่วงระหว่างวันที่ สี่ถึงเก้า มิถุนายนค่ะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนประกอบกับร่องมรสุมหรือร่องฝนจะเคลื่อนมาพาดผ่านภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบน หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมชายฝั่งเวียดนามตอนบนส่งผลทำให้ภาคเหนือและภาคอีสานรวมไปถึงภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ภาคใต้ยังคงมีฝนเพิ่มขึ้นได้จากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอันดามันและอ่าวไทยและจะมีกำลังแรงมากขึ้นในช่วงระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า มิถุนายน ส่งผลทำให้ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่เตือนประชาชนในภาคใต้ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกหนักมากรวมถึงฝนตกสะสมซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ ในระยะนี้ยังไม่มีสัญญาณการก่อตัวของพายุหมุนเขตร้อนแต่อาจจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นได้ในทะเลจีนใต้ มาตรวจสอบสภาพอากาศแบบรายภาคกันค่ะคุณผู้ชม เริ่มต้นกันที่พื้นที่ภาคเหนือกันก่อนนะคะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายกำแพงเพชรสุโขทัยตากและพิษณุโลก อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ภาคอีสานมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดบึงกาฬนครพนมสกลนครมุกดาหารอำนาจเจริญนครราชสีมาสุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภาคกลางค่ะคุณผู้ชมมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีและราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า สอง เมตรค่ะ ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะและมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาและภูเก็ตอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียสฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูง หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า สอง เมตรค่ะฝั่งอันดามันตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นไปคลื่นสูง สอง เมตรตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงมาคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า สอง เมตรค่ะ และมาปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ
ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม TNN Earth นะคะ ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ